เย้
กลับเข้ามาช่วงนี้ครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างซุปเปอร์กาแฟครับแจกทองทุกวันแจกหนักทุกเดือนแจกสนั่นสิ้นปี
โอ้
เฮ้
โห ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับน่ารักมากๆฮะ
เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ซุปเปอร์คอฟฟี่ไทย
ต้อง
ดอท คอม นะจ๊ะ
ใช่แล้วนะครับ
ใช่จ้ะเอาล่ะตอนนี้ครับมาอัปเดตนี่ดีกว่าครับเปอร์เซ็นต์ของ เอ็ม วี โหวตกับทีมที่ว่าเสียงร้องจากศิลปินใดร้องได้ถึงอารมณ์ที่สุดนะฮะคะแนนขึ้นมาตึดึง
อืม
โอ้
แน่
จัดไปครับรุจครับ
นะตอนนี้นะครับเราเพลงของพี่ทรายนะครับกำลังนำมันอยู่ด้วยคะแนนที่แบบจึงจริงๆนะ
อืม
นำอยู่แค่ สองเปอร์เซ็นต์ นิดๆนะครับเพราะฉะนั้น
เอาจริงนี่ก็เฉลี่ยกันหนึ่งส่วนสามนะทั้งสามเพลงนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ คือเอาง่ายๆว่ายังมีโอกาสที่จะเป็นแชมป์นะครับที่เราจะได้เปิดในวันนี้ทุกๆเพลง
ครับ
นะอยู่ที่ว่าใครชอบแบบไหนนะครับส่งเข้ามาแล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับที่ สี่หกสี่สองแปดแปดแปด นะครับ
ยังไงช่วงนี้ต้องขอขอบคุณมากๆครับสำหรับซุปเปอร์กาแฟครับผม
โอ้โห
โอ้โหพี่โต
ยิ่งใหญ่มากครับพี่
แจกทองทุกวันแจกหนักทุกเดือนแจกสนั่นสิ้นปี
ครับ
เย้ แจกกันให้ลืมนะครับ
พี่โตตื่นแล้วดีใจ
ครับ
เมื่อกี้ไมค์ผมไม่ดัง
อ๋อไม่ไม่ดัง
อ๋อครับ
ซ้ำอีกที
นะเอาละครับเรามาดู
อ่ะ
เอส เอ็ม เอส กันดีกว่า
เดี๋ยวเสียงไม่ถึงลูกค้า
ศิลปินชายคนไหนที่คุณอยากให้มาร้องเพลงประกอบละครครับ
ครับผม
นะโหส่งกันมาเพียบเลยเดียวทาง
อ่ะ
สี่หกสี่สองแปดแปดแปด นะครับ
ครับผม
ฮะ
รุจศุภรุจค่ะถ่ายทอดอารมณ์และเรื่องราวได้ดีจากพี่อ้อย
ค่ะ อืมพี่อ้อยพี่ชอตอะนะ
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่
ไม่ใช่ครับพี่
เขาดูรายการเราด้วย
เอาแล้วไอ้ขุยรุ่นใหญ่นะ
ไม่ใช่ครับ อาจจะเป็นแฟนคลับผมครับพี่
<laughs> จริงผมขอโทษ
นะฮะอ่ะ
รุ่นใหญ่อยากให้วงพาราดอกร้องเพลงประกอบละครเพราะแนวมาก
มีอะไรอีกฮะ
อ่
อ๋อจริงๆก็ก็มีนะ
เขาเคยมี ทะเลสีดำใช่ไหม
แต่นั้นไม่แนวไม่แนว
อันนั้นเป็นพี่ต้าไป featuring กับพี่ลุลาเป็นเพลงของพี่ลุลาเนาะ
ใช่
เออ
แต่นั้นจะไม่แนวเท่าไหร่จะเป็นแบบ soft ๆนะครับ
คืออยากให้แบบเป็นพาราดอกทั้งก้อนเลยลงมาเนี่ย
เออ ก็จะเป็น feel แบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะถ้าพาราดอกประกอบเพลงเนี่ย
เอาละ
ก็จะแบบนะ
ของผมก็มีเหมือนกันนะ
มันๆครับ
นี่ของผมมีเด็ดๆเหมือนกันเขาบอกว่าอยากให้พี่เจมส์จิรายุ พระ
พี่เจมส์จิรายุคือใครอะ
ชายที่ตอนนี้เป็นพระเอก
เจมจิ
ชายเจมส์จิไงที่
เจมส์จิ
อืม
เป็นพระเอกคู่กับเบลล่านี่นะครับผู้ชายพุทธิพัฒน์นี่แหละ
เจมส์จิ
คู่แข่งกับ
อืม
นะครับ
ขุย
เหรอฮะ
คุยวะคุยวะ
เอาคุยวะนะครับ
ขุยสุจิ แข่งกับเจมส์จิ
ใช่
เอายังไงเจมส์จิมีอะไร
นะฮะเขาบอกว่าอยากให้พี่เจมส์จิรายุร้องเพราะว่าพระเอกเรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์เขาบอกว่าเสียงเพราะมาก
ครับ อ๋
อ๋อ
ไม่แน่จะร้องเพลงเพราะด้วยดังนั้น
อ
โอ้โห
เนี่ยต้องลองดูเพราะว่า
พ่อเทพบุตร
ผมว่าโอ้โหถ้าถ้าเล่นละครด้วยและร้องเพลงอีกผมว่าไม่ต้องทำอะไรวะเดียคนอื่น
ครับ ฮะ
เฮ้ยคุยแฟนคลับเรามาแล้วว่ะ
ตกงาน อะไรครับพี่
เฮ้ยว่าไงพี่
อยากได้ยินเสียงเพลงของโต้ขุยลุยสวนร้องประกอบละครค่ะ
โทษนะครับจริงหรือเปล่าเนี่ย
ก็ นี่ไงโต้ขุยลุยสวนมาจริง
เฮ้ย เรามีทางเดินต่อแล้วเว้ยพี่โต้คุยลุยสวน
เฮ้อ เราเจาะรอบนอก เราเจาะตั้งแต่โซนพระประแดงไปก่อนเลย
เออ นะซุปเปอร์ไฮเวย์นะทางนั้นนะ
ครับไปถึงไหนครับจันทบุรี
ใช่ออกตาดออกนั่นน่ะอ่าวตังเกียเราเจาะแถบนั้น
ออกตาดเลย
เอาตังเกียร์เลยเหรออ่ะอีกข้อความหนึ่ง
ไปก่อน ครับผมอ่ะส่งมาได้เรื่อย
ครับ
ครับอยากให้พี่แมวจิรศักดิ์ปานพุ่มมาร้องเพลงประกอบละครครับด้วยน้ำเสียงที่ล็อกนุ่มทำให้เพลงสื่อถึงเนื้อหาพี่แมวนี่ก็
โอ้
เย่
เป็นคนที่คนคิดถึงเหมือนกันนะครับอยากฟังเสียงพี่เขานะฮะ
ครับ
เอาละนะครับตอนนี้นะฮะเราก็จะมาอีกหนึ่งเพลงนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นเพลงของน้องผู้ชายคนหนึ่งที่ผม
ครับ
สนิทด้วยนะครับแล้วก็มีฝีมือในการร้องเพลงที่ไม่ธรรมดานะครับนั่นก็คือน้องแกงส้มเดอะสตาร์นั่นเองนะครับ
อืม ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้กันครับเพลงฮิตติดชาร์ตเลยนะ
ครับ
รักแท้ในใจเธอครับ
yeah.